ทองกวาวของพี่
คนละเรื่องคนละ MV แล้วเนี่ย
อะไร
มองกล้องด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าหมูกล่องคนเดียว
น้องพี่คะ
ใช่
10 9 8 7 6 5 4 3 2
เล่นเยอะๆนะเล่นเยอะๆนะ เดี๋ยวเราไปดู MV นะครับ MV ของ Kacha แค่ของเลียนแบบนะครับเป็นหนึ่งฉากนะครับที่นางเอกเนี่ยทำหน้าสลอนอยู่นะครับ แล้วก็ Kacha กำลังทำอะไรครับ
เอายัง
เอาอย่างเอ้า3 4 action
สิ่งใดหรือ
ยาพิษ
แล้วทำไงต่อนางเอกทำไงต่อ
ทำไงต่อ
ใจดำ
ใจดำไง
ใจด
เพราะ Kacha อย่าไปยุ่งกับคน อย่างนี้เนี่ยต้องไม่พูดว่าใจดำ
ำ
เอาข้ามไป
อะไร
เดี๋ยวโกรธไม่เอาข้ามไป อ่ะโอเค
เดี๋ยวแต่ตอนนี้เราอยู่กับหนุ่ม Kacha ต่อนะคะเราก็จะยังสัมภาษณ์ต่อไป
ครับ
เอางี้ดีกว่าเราให้หนึ่งคำถามกับแบบว่าแฟนคลับดีป่ะ อยากถามอะไรอยาก
วันนี้ มีคำถามให้ถามรีบถาม ถ้าหมดจากวันนี้ไม่ได้ถามแล้วนะครับ
Kacha ตอบได้หมด
ใช่นะครับ อย่าถามนะครับว่าอย่างเช่นธาตุโปรตอนเนี่ยใครเป็นคนคิดคนไม่ได้นะฮะอ้าวหนึ่งคำถามมา
เออ
มาหนึ่งคนเร็ว ไม่มีอะไรอยากจะรู้เลยเหรอครับ
เราอยากรู้เห็นแบบว่าแฟนคลับสาวๆเยอะขนาดนี้ Kacha มีสาวๆในสเปคป่ะ
เออ
สาวในสเปคเหรอครับ
กล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่
เฮ้ยได้ เออ
สาวในสเปคอะครับ ก็น่าจะเป็นผมชอบคนน่ารักมากกว่าคนสวย
ครับผม
Kacha พูดชื่อเลยเหอะ Kacha พูดชื่อเลย
อ่ะเตรียมเอาคนเราไปเตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้อ่ะเตรียมตัวไว้
สาวเลยนะ
อ่า
สาวน่ารักมากกว่า
น่ารักเตรียมตัวไว้ น่ารักแบบไหนครับนิสัยหรือว่าแต่งตัวน่ารัก
นิสัยด้วย เพราะว่าต่อให้ภายนอกดูน่ารักยังไง แต่นิสัยไม่โอเคสุดท้ายก็
ไปกันไม่รอดใช่
นะครับพูดถึงการแต่งตัวเดี๋ยวสาวๆปัจจุบันแต่งตัวแบบว่าค่อนข้างเอ็กเซ็กซี่ชอบผู้หญิงแต่งตัวไงฮะ
ชอบผู้หญิงแต่งตัวยังไงล่ะครับ
ครับ
ความจริง
ชอบชุดนิสิตแบบนี้ไหมครับ
อยากให้พี่กินดูมา
เออชุดนิสิตแล้วแบบว่าที่ใส่เป็นสุ่มไก่ ชอบไหมครับอย่างเงี้ย
ความจริงอะเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมพี่
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ ผมชอบหมดนะผู้หญิงแต่งตัวยังไง
ชอบโป๊โป๊ ชอบโป๊โป๊
ใส่เสื้อสิ
เห็นกดไลค์แต่โป๊โป๊
ให้อยู่ในแบบเขาเรียกว่าความเหมาะความพอดีแบบไม่ใช่โป๊จนเกินไปหรือสั้นจนเกินไปครับ
ครับ ครับไม่ใช่ไปอาเซองอาซีเอใส่คอเต่า เดี๋ยวก็ไม่ใช่นะฮะเอาเรียกว่าตามความเหมาะสม
ใช่ตามความเหมาะสมครับ
ใช่นะครับนี่มีลุ้นนะเนี่ยพวกนี้มีลุ้นนะครับ
มีลุ้น
นะฮะมีลุ้นนะฮะ
อยู่ วันนี้เรามีคำถามจากใน Facebook ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาจะถามอะไรกัน
วันนี้ส่งมาเยอะมากๆนะครับ
อ่ะ
ขอ3คำให้แฟนคลับ Kacha
สามคำจัดมาเลยให้แฟนคลับ
โอ้โห คิดสดๆเลยนะ
โอเค
ให้แฟนคลับ อ่า
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
ลองมองที่หน้า
น่ารัก
คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
คิด
สามคำ
คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
สามก็จบแล้ว
คิดออกแล้ว
ทำไมมันเร็วอย่างนี้เนี่ย มันสื่อยังไงกับแฟนคลับว่าคิดออกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สื่อความหมายยังไงกับแฟนคลับ
ล้อเล่นไอ้คำว่าคิดออกแล้ว ผมก็มาก็สามพยางค์พอดีไงก็ ขอบคุณครับแล้วกัน
ขอบคุณครับไม่มีใครปรบมือเลยครับ นะครับมาต่อไปเลยพี่ Kacha ร้องเพลงลูกทุ่งได้ปะ
ร้องได้
ลองทำลองสามารถทำแค่ของเลียนแบบเป็นเพลงลูกทุ่งได้ไหม
ได้
สามารถ
ได้ได้
เฮ้ยทำได้อยู่แล้ว
ได้
ได้
เพราะของปลอมๆอย่างฉัน
ต่อ
ไม่ work ไม่ work ไม่ work ไม่ work
ในทวิตเตอร์ของเรานะคะ @poplifetv ค่ะ ฝากคำถามถึงพี่ Kacha หน่อยค่ะ เมื่อไหร่พี่ Kacha จะมีคอน คู่กับพี่เตา
พี่เต๋า พี่เต๋า
อันนี้เป็นมุกนะครับวิจัยช่องเราตลกครับพูดอะไรก็ฮาไปหมดนะ
คู่กับพี่เต๋าอีกอะค่ะ
เป็นมุกเสนียนเลย
ก็เมื่อไหร่จะมีผลงานอะไรนะ
มีเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหม
อ๋อคอนเสิร์ตคู่กับพี่เต๋าเต๋าสมชายอะครับ เต๋าก็จะไม่ใช่เต๋าก็จะ
นึกว่าเต๋าสโล
ไม่ใช่อะเมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะมีใช่ไหมพี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีใน plan ไม่มีอยู่ ในตารางงานก็ติดตามมันต่อไปแล้วกันก็ไม่แน่ปีหน้า ก็ยังไม่แน่ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน
คือระหว่างที่เตะบอลเนี่ยเลี้ยงคู่กันไปเนี่ยไปปรึกษาเรื่องหรือว่าคอนเสิร์ต หรือว่าเต๋าเนี่ยเตะบอลปุ๊บไปนู่นเลยก็จะ ไม่ทันหรือว่า
Kacha ไปก่อน
ที่สองแบบที่สอง
อะไรนะ สะดุดยอดย่า
ได้ข่าวว่าผมไปเล่นมาผมเคยสะดุดแค่ครั้งเดียวนี่กะว่าจะล้อกันจนรู้
ล้อ ตายอ่ะจริงๆอ่ะ
คำถามต่อไปมาบอกว่าอะไร
ฝากถาม Kacha หน่อยค่ะว่าถ้าชีวิตจริงเหมือนใน MV แต่เพื่อนคนนั้นดันมีแฟนแล้ว และชาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าชอบเขาชาจะทำยังไง ขอบคุณค่ะ
เขามีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เขามีแฟนแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับไม่อยากเป็นมือที่สามของเขา
คิดดูดิ ความคิดพระเอกแล้ว เป็นพี่อะไรไหมครับ
ทำไง
ไม่สู้เพื่อแย่งเขาแช่งให้มันเลิก
ชอบอ่ะ
คือความคิดเรานี่แตกต่างกันมากนะครับ อันนี้เหมือนเป็นพระเอกนะครับ
ไม่ เขาก็คิดเหมือนกันแต่ไม่พูดเขาคิดเหมือนกันแต่ไม่พูด
ต่อไป
คำถามนะคะ
ต่อไปครับ
ระหว่างสาวหวานเรียบร้อยพูดจากขากับสาวห้าวรวยลงขวัญแบบเฮ้ยแล้ววะ Kacha ชอบแบบไหน
เราจำลอง
จำลอง
นี่สมมติเป็นสาวหวานกัน Kacha ขา
เฮ้ย
วันนี้ Kacha อยากกินอะไร บอกน้องแท็กซี่
แท็กซี่
เอามาประเคนให้เลยส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
คิดมิเตอร์
เฮ้ยมันชอบมันชอบนี่ไปเตะบอลมาบอก ได้ เอาแบบ
ครับ
ถ้าเจออย่างนี้เป็นโสดได้ไหม ถ้าเป็นผมเลือกใช่ไหมครับผมว่าเอาสองคนมาผสมมาเขย่ารวมกันดีกว่า
ครับ เราเอาอย่างนี้ไปผสมมา
แม่ดูอยู่ไง
โอเคไม่พูดถึงไปผสมเครื่องดื่มมาให้ Kacha
ไป mix
ผมว่าน่าจะแบบเอาอย่างละครึ่งดีกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าหวานเกินไป
มันจะเยอะไปใช่
แต่ถ้าห้าวเกินไปมันก็ดูไม่ดีเหมือนกัน
ก็คือ50 50ผสมกันมีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ
50 ดีกว่า
ดูลักษณะออกแนวห้าวหมดเลยเอาคำถามต่อไปครับ
Kacha มีวิธีดูแลแฟนคลับยังไงอะถึงมีแฟนคลับเหนียวแน่นขนาดเนี้ยถึงมีกระแสว่า Kacha ไม่ค่อยมีเวลาให้เลยก็ตามแต่แฟนคลับก็ยังเยอะอยู่อะ
ว้ายไอ้นั่นอะไรคำถามก็เขียนมาธรรมดาจริงๆแล้วอารมณ์ก็เป็นไงบ้าง Kacha มีวิธีดูแลไอ้นี่ก็ใส่ได้เยอะเลยอ่ะ
ยังไงจ๊ะ
ก็ตื่นเช้ามาก็ให้นะ
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
นี่เลี้ยงแฟนคลับต้นฐานวัดจระเข้เลยครับผม
ไม่ส่วนใหญ่ก็ถามว่าดูแลยังไงผมก็
พี่ปุ๋ยคะ
คุยกับ
ครับ
พวกเขาเหมือนปกติผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า
ใช้ช่องทางไหนดีกว่าในการติดต่อผ่านเขา
Twitter Instagram
ครับ
มีอัพรูปให้ได้เห็นให้หายคิดถึงกันบ้างครับ หรือว่าเราไปเจออะไรสวยๆหรือไปเจอวิวอะไรดีก็ถ่ายมากันดู
เคยมีใครส่งนกพิราบพร้อมกับจดหมายอะไรไหม
ยังไม่มีครับผมกลัวโดนอุจจาระเหมือนกันใส่กล่องมา
ก็คือแบบว่ามีการแบบว่าทักทายกันตลอด
ใช่
ก็คือเหมือนกับแบบเป็น
ไม่ได้เงียบหายไปเลย
ก็ยังมีแบบมีอัพมีอะไรให้แบบว่าแฟนคลับได้เห็นกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันอะไร
follow กันยังครับ follow กันยังครับ
กดอันละกดอันละ
สแกมอะไร
บางคนบอก follow จน unfollow
อันละ
ทำไมทำอย่างนี้
อินสตาแกรม
เด้งตลอดเวลา
แจกหน่อยสแกมเลยจ้ะ
อินสตาแกรม Kacha นะครับ Kacha KACHA _lowbat LOWBAT
ทำไมต้อง low bat
ทำไมต้อง low bat ใช่ไหมพี่
เป็นคนแบบอื่นๆ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
แล้วคำถามที่ Kacha เคยตอบมา
พี่ตอบมาสิ
ก็คือ Kacha บอกว่า Kacha เนี่ยเหมือนกับทำงานหนัก ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
เลย low bat
ใช่ก็เลยเป็นนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือแบบบางครั้งแบบเราทำงานจนเบลอบางครั้งแฟนคลับถามมา
เบอร์ว่ารักแถบอะไรอย่างงี้ปะ
ไอ้ยา
นี่เบอร์12
เพิ่งเจอครั้งแรกนี่เพิ่งเจอครั้งแรก
12ไหมฮะ
นี่เพิ่งเจอครั้งแรก
ไหนแล้วนะพี่ก็นั่นแหละครับทำงานจนบางครั้งมึนเราเลยดูเออไปบ้าง
ก็เลยเป็น Kacha low bat
ครับ
Kacha _low bat
แล้วแบบว่าเพลงแค่ของเลียนแบบและ Kacha เราจะสามารถดาวน์โหลดอะไรได้บ้างคะ
ครับ
ดาวน์โหลดได้ครับที่ truemusic.com นะครับหรือถ้าใช้ TrueMove H กด 2222 ไปบอกพี่โอเปอเรเตอร์ว่าอยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบฮะ
ครับ
ใช่รวมไปถึงนี่เลยในหน้าจอของเรานะคะ เพลงของ Kacha ดาวน์โหลดกันมาได้เลย ดอกจัน 800010412010
เออยาวขนาดนี้นะครับ อย่าลืมนะเอาโทรศัพท์บ้านกดเยอะๆนะครับ
พ่อแม่จะได้
ล้อเล่นน้องมือถือดิ
อ่า
ใช้มือถือกดเยอะๆ ถ้าไม่ใช้มือถือกดมันจะไม่ได้ แล้วก็ต้องเติมเงินในโทรศัพท์ด้วย
ใช่
เออนะครับผมอ่ะช่วงท้ายแบบนี้ เดี๋ยวให้ Kacha ฝากนิดนึงครับสำหรับซิงเกิลนี้
ค่ะ
กล้องไหนครับ กล้องไหน
กล้อง
ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของ Kacha ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับเพลงแค่ของเลียนแบบ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีออกมาให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ MV ก็มีออกมาให้ดูกันแล้ว ดูได้ที่ True Music ดูได้ที่ Pop Channel ดูได้ที่ YouTube ครับผมแล้วก็
ครับ ช่องทางการติดต่อของเรา
Facebook Twitter
Facebook Twitter เอาให้ครบเลยแล้วกัน
เออใจมา
Twitter ก่อนเลยครับ
เบอร์โทรด้วย
อ่า
ใจดิ
เออ
ไปล่ะ
อย่าท้านะอย่าท้านะเออ
เห็นเราเงียบๆแบบนี้เราก็สู้คนนะ
อย่าเล่นกับไฟ อย่าเล่นกับไฟ
อ่าต่อ
อย่าเล่นกับไฟ
_F8 ครับผม
ครับ
ส่วน Instagram ก็ได้บอกไปแล้ว Kacha _robat ครับผมส่วนFacebook
ครับ
ก็มีเพจของตัวเองชื่อว่า Kacha นนทนันท์ก็
ครับ
ไป follow ไปติดตามไปติดตามนั่นแหละไปติดตามกันได้ครับผม
อืม
ครับผม
ได้ข่าวว่า Kacha ได้ไปร่วมงาน Pop Mash Up Party ด้วยนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นไง มันสนุกสนาน
วันนั้นมันมากสนุกมากครับ
เมามาก
เฮ้ย ไม่เมา
อย่าพูดอย่างนี้นะครับ Kacha ไม่เคยดื่มนะครับ
เออ
ปกติเนี่ย
จริง
ใช้ล้างตัว
อ๋อ
แหมเกือบแก้ว
นี่ไม่ได้ช่วยในตายแล้วเนี่ย
เป็น ไงเป็นไงสนุกไหม
สนุกมากครับวันนั้นก็
ครับผม
ไปกับหลาย ๆ คนมันเวทีเก็ตก็ไปพี่วันทูทรีโซก็ไป
ครับ
แล้วก็ยังไปเจอพี่ ๆ ศิลปินอีกหลาย ๆ ค่าย
ครับผม
วันนั้นถือเป็นงานที่สนุกมาก
ครับผมนะฮะ
ถ้ามีอีกก็เชิญอีกนะคะ
ก็ไปอีก
ครับผม
ไปอีก
โอเคนะครับ วันนี้นะครับขอเสียงให้ Kacha หน่อยครับ